สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็ พบกับเราอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะมาลองใช้แป้งรองพื้นสูตรน้ำตา Happy Water Based Foundation สารสกัดจากธรรมชาติเนี่ย จะมาทดลองกันดูว่ามันจะ ปกปิดใบหน้าเฮี้ยของเราเนี่ยได้ดีแค่ไหนดูสิ อืม จะมาทดลองกันดูเนี่ยเราซื้อมาในราคาห้าสิบบาทไม่รู้มันจะใช้ดีไหมไม่เคยลองใช้มาก่อนด้วย เห็นเขารีวิวกันใน YouTube ก็เลยอยากลองจะทำบ้างนะจ๊ะ นี่เริ่มแรกแกะก่อน นี่แกะเนี่ย แกะนี้อุ้ยเราแกะกาขาดเลย sorry บอกกันเลยว่าวันนี้จะไม่ได้มาแต่งหน้าให้ดูนะมาทดลองใช้เฉยๆเพราะปกติอะไม่ใช่คนที่แต่งหน้าอยู่แล้วแต่งหน้าไม่เป็น มันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน เป็นน้ำข้างบนข้างล่างก็จะเป็นแบบตัวรองพื้นแล้วต้องเขย่าก่อน เอาต้องปิดฝาเขย่า อุ้ย นี่มันก็จะเข้ากัน เห็นไหม แล้วก็เทลงในฝ่ามือเลย เพราะว่ามัน มันไม่น่าจะใช้แบบพับกดลงไปได้เพราะมันเป็น น้ำอะนะ ลงไว้ซะ โอ้ยทุกคน กลิ่นเหมือน แป้งตาหัวม้าลายของมิสทีน ใครเคยใช้บ้าง เนี่ย จริงๆมันเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมอ่ะ ก็จะลงบนหน้าแบบนี้เลยนะ อารมณ์เหมือนทาแป้ง แป้งวันสงกรานต์ อุ้ย คืออารมณ์เหมือนทาแป้งวันสงกรานต์เลยจริงๆเนี่ยที่มันเป็นแบบพวกแป้งหอมอะ อ๋อ กลิ่นคือแบบ ค่อนข้างสูงวัยนิดนึงสำหรับเรา อืม อยากเพิ่มอยากเพิ่ม ใช้สองมือเลยประหนึ่งว่าเราทาแป้ง เพราะมันต้องใช้มือลูดทุกคนมันไม่ได้เป็นเนื้อครีมอะมันเป็นน้ำเลย อารมณ์เหมือนผัดแป้งเลย ทาหน้าแล้วก็อย่าลืมทาคอนะจ๊ะ ให้อารมณ์เหมือนผัดแป้ง จริงๆ หืม มันไม่ได้ปกปิดขนาดนั้นทุกคนดู แต่ว่ามันสว่างขึ้นแบบ เป็นธรรมชาติ มันเข้ากับหน้าเราเห็นปะ เห็นไหม เออ โอเคนะ เนี่ย มันเข้ากับหน้าเราเลย แต่ว่ามันไม่ได้ปกปิดอะไรขนาดนั้น เพราะว่าตอนนี้เห็นรอยอยู่นี่ รอยสิว แต่มันสว่างขึ้นนะ มันดีนะ แต่ว่ากลิ่นแอบแก่นิดนึง ดู ไปลองหาซื้อมาใช้กันได้ สำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีรอยอะไรอย่างเงี้ย แล้วว่ามันโอเค มันใช้ดีเลยล่ะ นี่ ห้าสิบบาท แล้วซื้อมาในเซเว่นอีเลฟเว่น ไม่รู้ว่าใครเจอถูกกว่านี้ไหม แต่ว่าในเซเว่นไม่ห้าสิบ อาจจะลง แป้งหรือว่าอะไรทับลงไปเนี่ยลองดูสิ โอเคนะเนี่ย หืม โอเคเลย ใช้ได้ดีนะ โอเค ค่อนข้างโอเคเลยอะ โอ้ย หาลิปแป๊บนึง ทาลิปนิดหนึ่ง นี่ อาจจะดูลอยไปหน่อยนะ ลอยไปหน่อยไหม ไม่นะมันโอเคอยู่นะ ใช่ไหม อุ้ยผมยาว เสร็จแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้แต่งหน้านะ แค่แบบลงให้มันครบองค์ประกอบ มันไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ไปหาซื้อกันได้นะจ๊ะ ที่เซเว่น ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ